Muhammad is my guide, Muhammad is my teacher, Muhammad my beloved Rasulullah. Muhammad is my friend, Muhammad is my hero, Muhammad is my leader, the servant of Allah. Muhammad is my guide, Muhammad is my teacher, Muhammad my beloved Rasulullah. Muhammad is my friend, Muhammad is my hero, Muhammad is my leader, the servant of Allah. Muhammad the kind, Muhammad the compassionate, Muhammad always smiled, beloved of Allah. Muhammad the brave, Muhammad is the one, he is the seal of the prophets of Allah.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมรายการของเรากันด้วยดี
ครับ
นะครับ เป็นประจำนี่คือรายการเบอร์หนึ่งสมุนไพร
ครับผม
นะครับ ภารกิจแห่งชีวิต
ภารกิจแห่งชีวิตเพื่อสุขภาพคุณ
ครับก็เป็นสโลแกนของเราที่เกิดจากการคิดและสร้างสรรค์งาน เกิดจากการที่เราลงมาพื้นที่อย่างเงี้ย
ครับ
ผมก็เลยมีโอกาสดีๆได้มาแหม
มาเจอบรรยากาศที่สุดยอด
มาเจอ ฟุกบังเอิญ
นะและไอ้ต้นอันนี้ต้นอะไรคุณเอกรู้ไหม
มันเหมือนดอกหญ้าครับ ดอกหญ้า
ดอกหญ้าอะไรสักชนิดหนึ่งนะ
ดอกหญ้าหญ้าคาฮะมันกึ่งหญ้าคาแต่ผมไม่รู้เป็นหญ้าคาหรือเปล่าแต่สวยมาก
คือมันจะพลิ้วไหวไปตามสายลมลมแรงพายุ แรงแค่ไหนเนี่ยต้นหญ้าเนี่ยไม่มีวันตาย
อืม
มันผมได้ข้อคิดเรื่องหนึ่งนะครับตรงที่ว่า คนเราเนี่ยถ้าเกิดว่ารู้จักปรับตัวให้เข้ากับบรรยากาศสถานการณ์
ครับ
กับสิ่งแวดล้อม นะครับที่อาจจะไม่เอื้ออำนวยให้กับคนเราได้เพราะฉะนั้นคนเราเนี่ยจำเป็นที่จะต้องปรับตัวเพื่อให้สอดรับกับสภาพแวดล้อมที่เราอยู่ที่เราเป็น
อืม ครับ ครับผม
ซึ่งมันเปลี่ยนแปลงไปโดยที่เราไม่สามารถควบคุมธรรมชาติได้
ฮะ
ผมก็เลยมีความรู้สึกว่า ธรรมชาติอย่างต้นหญ้าเนี่ยมันปรับตัวเอนไหวไปตามสายลม
อ่า
ทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในผืนแผ่นดินที่เพิ่งจะถูกเผา
ใช่
นะครับดินตรงนี้เป็นน่าจะเป็นสวน
ครับ
นะครับแล้วก็เหมือนกับถูกเผา ต้นพืชออกไปแล้วก็ทำให้หญ้า
ครับ
ชนิดนี้มันเกิดขึ้นมา
รายการเบอร์หนึ่งสมุนไพรของเรามีสาระเยอะแยะมากมายและช่วงต่อไปพลาดไม่ได้เลย
ครับ ครับ
เป็นช่วงที่เราพาคุณผู้ชมเนี่ยไปรู้จักวิทยากร
ครับ
และเป็นอาจารย์คณาจารย์นะครับท่านชื่อดร.นิกรยาอินตา
ครับ
นะครับซึ่งท่านเป็นนักวิจัยนักวิทยาศาสตร์เป็นครูบาอาจารย์มหาวิทยาลัย
ครับสอนปริญญาโท
ครับผม
ครับ
และแกจะมาให้ความรู้ให้
กันเป็นประจำเลย
ครับเป็นประจำ
กับรายการเบอร์หนึ่งสมุนไพรของเรา
ครับผมในช่วงนี้ครับช่วง
ครับ
รู้ทันโรค
รู้ทันโรค
ช่วง
Muhammad is my guide,
รู้ทันโรค
Muhammad is my teacher, Muhammad my beloved Rasulullah.
โดยดร.นิกรยา อินตา นักวิจัยนักวิทยาศาสตร์ด้านสุขภาพ สนับสนุนโดย
Muhammad is my friend,
ผลิตภัณฑ์เจียวกูหลาน สายพันธุ์เจแปนิส 201
Muhammad is my hero, Muhammad is
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เจอกันอีกเหมือนเดิมนะครับผมดร.นิกร เยนตาครับวันนี้นะครับมาพูดมาคุยกันในเรื่องของ นะครับสุขภาพครับวันนี้นะครับจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของกลุ่มอาการของโรคที่ไม่ติดเชื้อเรื้อรังนะซึ่งภาษาวิชาการเราเรียกว่าโรค NCDS นะครับ Non-Communicable Disease นะครับซึ่งเป็นโรคที่นะครับทำให้ประชากรคนทั่วโลกนะโดยเฉพาะคนไทยนะครับเสียชีวิตถึง 70 กว่าเปอร์เซ็นต์ นะครับท่านผู้ชมรู้ป่ะครับว่าในปี 11นะคนไทยทั่วประเทศเราเนี่ยนะครับมีทั้งหมด 65 ล้านคนเนี่ย นะครับถามว่าเสียชีวิตโดยเฉลี่ยปีละกี่คนนะฮะ ครับคนไทยเรานะครับเสียชีวิตเฉลี่ยปีละ 450,000 คนครับ 450,000 คนนะฮะตายจากโรคที่ติดเชื้อและอุบัติเหตุเนี่ยปีละไม่เกิน 100,000 คน นะแต่ว่าเสียชีวิตจากโรคที่นะฮะไม่ติดเชื้อเรื้อรังเนี่ยนะครับหรือว่ากลุ่มอาการ NCDS นะครับปี1ถึง 350,000 คนโดยประมาณนะซึ่งถือว่าประมาณ 70 กว่าเปอร์เซ็นต์น่ากลัวครับนะทำไมโรคนี้มันน่ากลัว นะครับแล้วโรคนี้มันเป็นหน้าตายังไงครับโรคนี้เป็นกลุ่มอาการของหลายๆโรคนะครับที่เกิดขึ้นอันเนื่องมาจากการบริโภคนะฮะที่ผิดปกติที่มากกว่าปกตินะครับแล้วก็ได้รับผลกระทบจากการบริโภคอาหารสมัยใหม่ครับกลุ่มอาการของ4โรคนี้นะครับนะโรคแรกเกี่ยวกับโรคของนะโรคระบบหัวใจและหลอดเลือดนะ cardiovascular system นะครับนะได้แก่โรคหัวใจนะครับโรคหลอดเลือดหัวใจตีบตันกล้ามเนื้อหัวใจตายนะครับนะหรือว่าโรคเกี่ยวกับนะฮะการอุดตันของเส้นเลือดนะซึ่งปกตินะครับช่วงเนี้ยนะครับนะหลังจากปี 2500 ขึ้นมานะครับหลังจากมีการปฏิวัติอุตสาหกรรมในประเทศไทยหลังมีการนะครับใช้แผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติมาใช้เนี่ยนะครับปรากฏว่าชีวิตคนไทยเปลี่ยนจากชีวิตดั้งเดิมนะชีวิตถีชาวบ้านกลายเป็นนะครับชีวิตที่เข้าสู่อุตสาหกรรมนะชีวิตมีการเร่งรีบนะครับมีการใช้วัฒนธรรมการบริโภคเหมือนฝรั่งนะครับอาหารหวานอาหารเค็มอาหารมันเข้ามาแทนที่เรากินผักไม้ปลาเหมือนโบราณนะครับปรากฏว่านะด้วยชีวิตที่เร่งรีบชีวิตที่มีการแข่งขันชีวิตที่มี competitive ในต่าง competitive ตลอดเวลาเนี่ยทำให้ชีวิตนะครับของเรานะครับในแต่ละวันมันสั้นลงการทำอะไรก็ต้องให้มันสั้นๆเพื่อจะได้มีเวลาทำมาหากินเยอะขึ้นฉะนั้นการบริโภคนะครับเปลี่ยนไปครับกลายเป็นอาหารที่มันหวานมันเค็มมันนะครับนะประเภทของอาหาร ที่เป็นจังฟู้ดต่างๆเนี่ยซึ่งอาหารพวกนี้นะครับมันมีแคลอรี่สูงเมื่อมีแคลอรี่สูงปุ๊บแต่เราใช้ออกแรงน้อยลงสังเกตนะครับคนโบราณเมื่อก่อนเนี่ยออกบ้านตั้งแต่เช้ามืดนะ6 โมงเช้าเข้าบ้านนะครับ6 โมงเย็นเนี่ยนะเราต้องใช้แรงทำมาหากินตลอดเวลาแต่ณวันนี้ไม่ใช่ครับนะเรามีเทคโนโลยีนะครับเรามีโรงสีข้าวนะเรามีแป๊บน้ำก๊อกน้ำนะเครื่องปั่นไฟเรามีอะไรทุกสิ่งทุกอย่างนะครับมานะแต่ทดแทนการใช้แรงงานเราเนี่ย เราออกแรงน้อยลงแต่กินมากขึ้น นะครับนะฮะในที่สุดปุ๊บนะครับร่างกายเราก็เหลือนะครับพวกน้ำตาลพวกไขมันพวกอะไรเยอะแยะมากมายนะครับในที่สุดนะฮะกลุ่มอาการของ NCDS ก็เกิดขึ้นนะครับนะโดยเฉพาะกลุ่มอาการเกี่ยวกับโรคหัวใจนะครับมีคอเลสเตอรอลมีไขมันเยอะนะครับนะฮะหลอดเลือดก็สกปรกนะครับเลือดไปเลี้ยงหัวใจได้ไม่ดีพอกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดนะครับมีคอเลสเตอรอลมีไขมันไปเกาะตามลิ้นหัวใจในที่สุดลิ้นหัวใจแข็งก็เป็นโรคอย่างนี้เยอะมากครับและเป็นอัตราการตายนะครับที่น่ากลัวมากนะครับวงการแพทย์เรานะครับเขาบอกว่าทุกๆ5นาทีเนี่ยนะครับจะมีคนเสียชีวิต1คนนะจากกลุ่มอาการของโรคหัวใจน่ากลัวครับกลุ่มที่2ครับเกี่ยวกับเรื่องของนะฮะการเผาผลาญที่ผิดปกตินะครับหรือพวก metabolic syndrome นะครับก็คืออาการอ้วนนะเกี่ยวกับความดันเกี่ยวกับเบาหวานไขมันคอเลสเตอรอลต่างๆนะครับซึ่งกลุ่มอาการเหล่านี้ก็โอ้โหเยอะมากนะครับนะเขาบอกว่านะครับทุกๆ100คนของคนไทยนะครับมีภาวะน้ำตาลเกินนะครับมากกว่า 50% นะครับมากกว่าน้ำตาลน้ำตาลเกินกว่าปกติมากกว่า 50% แต่ถ้าเป็นเบาหวานไปแล้วนะครับนะผมว่ามันเกือบ 20% ด้วยซ้ำไปนะฮะและคนที่เป็นกลุ่มเสี่ยงอีกโอ้โหนะเกือบ 30% เนี่ยนะครับนะและคนที่เป็นความดันสูงนะครับนะภาวะความดันที่เข้าเกณฑ์ผิดปกติแล้วนะครับมากกว่า 60% นะและเป็นความดันโดยสมบูรณ์แล้วนะครับเกือบ 30% นะฮะซึ่งเป็นอะไรที่น่ากลัวมากนะครับนะนอกจากนั้นนะครับนะเกี่ยวกับอาการโรคอ้วนนะน่ากลัวนะครับและโดยเฉพาะหลังอายุ 40 ขึ้นไปภูมิต้านทานเราลดลงอ้วนง่ายขึ้นโรคเหล่านี้ก็รุมล้อมเข้ามาเนี่ยนะครับก็เป็นความดันไขมันเบาหวานกันเพียบนะครับกลุ่มอาการที่3ครับนะคือเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของโรคมะเร็ง นะครับนะผมไปบรรยายที่ไหนก็ตามนะครับนะมักจะเตือนตลอดเวลาครับนะหลังปี 500 หลังเรามีการพัฒนาปุ๊บนะครับนะตั้งแต่ยาคุมกำเนิดนะครับ มานะสุรายี่ห้อใหม่ๆมาบุหรี่ยี่ห้อใหม่ๆมานะครับนะนอกจากนั้นก็นะยาฆ่าแมลงอะไรทุกอย่างสารเคมีมากับโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆขึ้นมาปุ๊บนะครับโรคเหล่านี้ขึ้นมาปุ๊บนะครับมีปัญหาเยอะแยะมากมายนะมีปัญหาเยอะแยะมากมายครับนะฮะปรากฏว่าโรคมะเร็งมาการเจริญเติบโตของเซลล์ผิดปกตินะครับอาหารการกินสไตล์นะครับ นะฝรั่งพวกที่มันมีส่วนผสมของพวกไนโตรซามีนนะครับเป็นพวกนะครับพวกไอ อะไรแหนมอะไรพวกเนี้ยนะครับที่มีดินประสิวเนี่ยนะครับรวมทั้งสารเคมีต่างๆที่มากับโรงงานอุตสาหกรรมของปิ้งของย่างอะไรพวกนี้ครับล้วนก่อให้เกิดมะเร็งทั้งนั้นนะฮะวงการอุตสาหกรรมที่ใช้สารเคมีต่างๆในที่สุดณวันนี้คนไทยนะครับนะเกือบ 10% นะครับนะที่จะเป็นมะเร็งเนี่ยนะครับน่ากลัวมากนะคนไทยตายเป็นมะเร็งปีหนึ่งนะครับเป็นแสนๆคนนะครับและป่วยเป็นมะเร็งเนี่ยนะครับเกือบ 7% ของ 7-7-10% ของคนทั่วไปมีพร้อมที่จะเป็นมะเร็งภายในระยะ5ปี10ปีเนี่ยเป็นอะไรที่น่ากลัวมากนะครับกลุ่มสุดท้ายนะครับของ NCDS คือกลุ่มที่4คือโรคเกี่ยวกับปอดนะฮะเกี่ยวกับเรื่องภูมิแพ้แพ้ภูมินะฮะจากสูบบุหรี่บ้างโรงงานอุตสาหกรรมมีสารเคมีบ้างนะครับนะโรคเหล่านี้นะฮะก็เยอะนะครับไม่ว่ามะเร็งปอดนะครับโรคถุงลมโป่งพองนะครับเป็นหอบหืดเป็นภูมิแพ้ นะครับกลุ่มอาการเหล่านี้ก็ทำให้นะคนเราเสียชีวิตมากมายนะอย่างที่เราเคยได้ยินในวัน2วันที่ผ่านมาไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับนักการเมืองระดับ ประเทศเราก็นะครับนะเป็นนะโรคภูมิแพ้นะครับนะเนี่ยอันเนี้ยมันไม่เลือกใครนะครับว่าจะยากดีมีจนนะครับถ้าเราไปทำให้เกิดบกพร่องในระบบทางเดินหายใจมันก็สามารถที่จะนะครับทำให้นะชีวิตเรานะครับนะสั้นได้นะฉะนั้นนะครับกลุ่มอาการ NCDS ทุกนะครับเป็นกลุ่มอาการของโรคนะไม่ติดเชื้อเรื้อรังนะครับอย่างที่ผมบอกนะได้แต่กลุ่มอาการของโรคเกี่ยวกับโรคหัวใจหลอดเลือดกลุ่มอาการเกี่ยวกับเรื่องของการเผาผลาญผิดปกตินะ metabolic syndrome กลุ่มอาการเกี่ยวกับมะเร็งนะหรือว่าพวก cancer ต่างๆและกลุ่มอาการเกี่ยวกับเรื่องของนะโรคเกี่ยวกับโรคปอดนะฮะ4กลุ่มอาการเนี่ยนะครับปีหนึ่งทำให้คนไทยตายไปมากกว่า350,000 คนซึ่งโรคเหล่านี้นะครับไม่มียารักษานะครับมีแต่ยาบรรเทานะครับยาแผนปัจจุบันทุกวันก็บรรเทาเป็นความดันสูงก็ปรับลงหยุดยาก็ขึ้นอีกนะเป็นเบาหวานกินยาก็ปรับลงนะหยุดยาก็ขึ้นอีกนะยาพวกนี้มันทำงานเป็นวันๆนะฮะยาแผนปัจจุบันเนี่ยนะครับเหมือนลูกจ้างชั่วคราวอ่ะเราจ้างมาวันนี้ก็ทำงานให้เราวันนี้เราจ้างพรุ่งนี้ก็มาทำงานพรุ่งนี้เราหยุดจ้างหยุดกินมันก็ขึ้นอีกอันนี้เป็นสิ่งที่น่ากลัวมากครับฉะนั้นนะครับนะในวงการแพทย์ทางเลือกหรือว่า alternative medicine เนี่ยนะครับมีการค้นคว้าวิจัยถึงสมุนไพรต่างๆนะครับสมุนไพรต่างๆครับก็นะฮะปรากฏว่าหลายๆสมุนไพรนะครับที่มาวิจัยกันนะครับก็ได้ผลค่อนข้างที่จะดีและเป็นรูปธรรมนะโดยเฉพาะสารตัวหนึ่งเขาเรียกว่าสารในกลุ่มของสารจิปิโนไซด์นะครับซึ่งปีอยู่ในพืชหลายชนิดนะครับที่โดดเด่นก็คือในพวกของต้นเจียวกุหลาบนี่นะครับปรากฏว่าไอสารในกลุ่มของจิปิโนไซด์นี่นะครับนะสามารถที่จะนะไปกระตุ้นให้นะครับนะฮะร่างกายกลับมามีความสมดุลนะแล้วก็อาการต่างๆนะครับดีขึ้นไม่ว่ากลุ่มอาการของนะเกี่ยวกับเรื่องของโรคหัวใจหลอดเลือดสามารถที่จะไปลดไขมันลดคอเลสเตอรอลนะทำให้เส้นเลือดมีการยืดหยุ่นตัวได้ดีนะสามารถปรับความดันให้ปกตินะครับทำให้ระบบการหัวใจดีขึ้นนะครับและอีกตัวหนึ่งก็คือนะครับเกี่ยวกับเรื่องของโรคนะฮะ metabolic syndrome หรือว่าเกี่ยวกับการเผาผลาญไม่ว่าความดันเบาหวานนะครับโรคอ้วนเนี่ยนะครับนะไอสารชิปิโนไซด์นะครับไอพวกเนี้ยสามารถที่จะช่วยในการนะครับไปปรับน้ำตาลปรับความดันนะครับแล้วก็ปรับสมดุลนะของ ไอตัวความดันไขมันเบาหวานเนี่ยได้ค่อนข้างที่จะมีรูปธรรมนอกจากนั้นนะเกี่ยวกับเรื่องมะเร็งนะครับมีงานวิจัยของศาสตราจารย์ดร.เจลิวหลิวนะครับที่เขาใช้สารชิปิโนไซด์เนี่ยนะครับไปดูแลเกี่ยวกับเรื่องมะเร็งเนี่ยปรากฏว่าไอสารชิปิโนไซด์เนี่ยสามารถที่จะไปนะครับไปลดสารก่อมะเร็งซึ่งเราเรียกว่า MDA มาลอนดิออดีไฮเนี่ยลงได้ถึงนะครับ 50% นะไปลดปัจจัยหรือว่าสารที่ก่อให้ลงให้เป็นมะเร็ง 50% และไปเพิ่มสารที่ป้องกันไม่ให้เป็นมะเร็งหรือว่าสาร SOD Superoxide Dismutase นะครับได้ถึง200 กว่าเปอร์เซ็นต์แปลกเนาะนะครับซึ่งลักษณะยาแผนปัจจุบันไม่มีในเชิงของป้องกันนะยาแผนปัจจุบันก็พวกคีโมพวกฉายแสงก็ไปเชิงในการรักษาแต่ว่าไอตัว สารเจปิโนไซด์นะครับสามารถที่จะเชิงในการป้องกันได้ค่อนข้างที่จะดีครับขอบคุณมากๆครับใครมีปัญหาเรื่องกับวิชาการอยากจะถามอยากจะปรึกษานะฮะสามารถถามผมได้นะครับดร.นิกร เยนตาครับ
เบาหวาน ความดัน ภูมิแพ้ อนุมูลอิสระ มะเร็ง วัยทอง กระดูกพรุน กระดูกทับเส้น เจียวกุหลานสายพันธุ์เจเปนิส201 ตราเบอร์หนึ่งช่วยคุณได้ วิจัยโดยดร.นิกรยาอินตา
มะเร็งคันไปหมดกินอะไรไม่ได้พอถุยออกมาเลือดออกตามฟันตามอะไรหมดเจลหลานน่ะช่วยทำให้เราดีขึ้นมากเลย
หมอก็บอกว่าโอ้มันไม่ได้ลุงมันเน่าแล้ว เนื้อมันเน่าหมดแล้วนี่ต้องตัด ตั้งแต่ได้กินยามาแผลเป็นยังไงแผลก็แห้งไปทีนี้
แล้ว
หมอจะตัดเพราะว่าเป็นเบาหวานสูงมันตอนนั้นมัน400กว่านะแผลที่แรกมันเน่า เน่าก็หมออนามัยเนี่ยเขาจะเป็นคนล้างแผลตอนนี้มันหายเดี๋ยว
เบอร์หนึ่งสมุนไพรภารกิจแห่งชีวิตเพื่อสุขภาพคุณ
คุณพี่เป็นไงบ้าง
ก็เป็นความรู้ที่เรามาเปิดให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันเป็นประจำนะครับ
ผมว่าผมได้ความรู้เยอะเลยแล้วก็ตื่นตัวในการดูแลสุขภาพเยอะเลย
อย่าประมาทที่จะเรียนรู้นะอย่าประมาทที่จะดูแลสุขภาพนะครับ
ป้องกันไว้ดีกว่าแก้ไขดีกว่ามานั่งเสียใจทุกข์ทรมานกันทีหลัง
ครับ
เนี่ย เราโอ้แหมเรายังสุขภาพร่างกายแข็งแรงจะอะไรอ่ะจะดูแลสุขภาพโอ้ช่วงนี้มันต้องเที่ยวต้องไปดื่มเหล้าเมายาเที่ยวสัมมาเรเทเมาก่อนใช้ชีวิตด้วยคุ้มก่อน
นั่นคือสิ่งที่ผมจะมีคำถามถามผู้คนอยู่ตลอดนะว่า ผมแขนข้างหนึ่งผมขอซื้อ200 ล้านขายผมไหม
โอ้ยเป็นพันล้านใครจะไปขายล่ะครับ
พันล้านก็ไม่ขาย
ไม่ขาย
แล้วทั้งตัวมูลค่าเท่าไหร่
โอ้โหมันตีราคาไม่ได้
แล้วข้อคิดหนึ่งที่ผมจะบอกเขาต่อก็คือว่าแล้วเราดูแลสิ่งที่มีค่านับไม่ได้เลยเนี่ยดูแลกันยังไง เอาอะไรใส่เข้าไปในสิ่งที่มีค่า
นั่นนะสิ
เหล้าบุหรี่นะครับอาหารที่ไม่มีประโยชน์ฮอทดอกฮอทแดก ของเค็มจัดหวานจัด
ครับ
นะครับโรคไขมันทั้งหลาย อดใจสักนิดหนึ่งนะครับที่จะ กับสิ่งเร้าเสียงยั่วยวนกับอาหารที่มันอร่อยอร่อยเหลือเกินคนที่ไม่เคยรู้สึกถึงโรคภัยไข้เจ็บเพราะยังไม่เคยเป็นเนี่ย มันบางทีเราอาจจะความเรารู้นะว่ามันโรคภัยไข้เจ็บมันน่ากลัวมันอันตราย
ครับผม
เรารู้แต่ความรู้สึกมันยังไม่ถึงก็ต้องลองจินตนาการลองไปหาข้อมูลว่าคนที่เป็นแล้วเนี่ย มันลำบากแค่ไหน
ครับ
มันน่ากลัวแค่ไหน ลองไปหาข้อมูลลองไปรับฟังจากคนที่เคยเจ็บป่วยดู
ไม่ต้องหาข้อมูลไหนแหละช่วงต่อไปนี่แหละ
ช่วงต่อไปเป็นช่วงเยี่ยมเยียน
ข้อมูลที่คุณผู้ชมจะต้องได้รับ
ตั้งใจฟังเลยนะ
ตั้งใจฟังเลยว่า
ครับ
เนี่ยผลของการใช้ชีวิตที่ไม่ค่อยได้ดูแลตัวเองและประมาทเป็นยังไงกันบ้าง
ไม่ใส่ใจสุขภาพ
นะครับ เราสองคนเนี่ยจะพาคุณผู้ชมไปนั่งพูดคุยกันสดๆกันเลยให้รู้ให้เห็นไปเลยว่าเป็นยังไง
ครับกับช่วง เยี่ยมเยียน
ช่วงเยี่ยมเยือนสนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เจียวกุหลานสายพันธุ์เจแปนิส201
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เราก็อยู่กับ ทั้งสองท่านนะครับที่เป็นผู้ที่ได้กินได้ใช้ผลิตภัณฑ์เจียวกุหลาน สายพันธุ์เจแปนิส201
ตราเบอร์หนึ่ง
ตาเบอร์หนึ่ง นะฮะเดี๋ยวมาถามชื่อเสียงเรียงนามท่านดีกว่าว่าเป็นใครมาจากไหนกันบ้างท่านแรกชื่ออะไรครับผม
ฟาติมาค่ะ
คุณยายฟาติมะ แล้วก็
พี่ชื่ออะไรฮะ
นี่
ชื่อรอกียะ
รอเฮีย
รอ
รอกียะ
รอกียะอ๋อเป็นพี่น้องมุสลิม
เป็นญาติกันหรือเปล่าครับเนี่ย
เพื่อนบ้าน
เพื่อนบ้านเนาะ
เพื่อนบ้าน ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรครับตรงนี้
สุกาทองจ้ะ
สุกา
สุกาทอง
จ้ะโครงการสอง
โครงการ
ที่มีการ้องเมื่อกี้เนี่ยนะ
แต่ที่นี่กาเยอะเนาะ
เยอะ
กาเยอะ
กาหรือไก่ไม่รู้ตัวสีดำๆเหมือนกัน
กาที่ตัวสีดำ
ทีนี้ ป้าฟาติมาเนี่ยประทับใจสินค้ามากเลยที่เราได้มาสัมภาษณ์กันวันนี้นะ
คือว่าเป็นคนที่ได้กินได้ใช้
ได้กิน
อยากถามว่า กินผลิตภัณฑ์เจียวกุหลานสายพันธุ์เจแปนิสเนี่ย มานานเท่าไหร่แล้วฮะ
กินได้4 กล่องแล้ว กิน2 กล่องแรกแล้วก็ไปหาหมอ พอหมอไปตรวจความดันไม่ขึ้นปกติแล้วเคยไปตรวจนะ วัด3 เที่ยวยังเข้าหาหมอไม่ได้เลย200 กว่า200 กว่า
เข้าหาหมอไม่ได้หมายความว่าไงครับ
ความดันสูง
ความดันสูงหน้ามืด
200 กว่า
เข้าหาหมอไม่ได้
ไม่ได้
หมอไม่ให้เข้าหรือยังไง
หมอไม่ให้เข้าความดันไม่ลงไง
แล้วทำไมถึงไม่ให้เข้า
ความดันมันสูง
อ๋อ
ปกติคุณป้าฟาติมานี่ก่อนที่จะมากินนี้เป็นโรคอะไรมาบ้าง
ก็เบาหวานความดันแล้วก็ปวดขาเนี่ย
ปวดเข่า
ปวดเข่า
เบาหวาน
ความดันปวดเข่า
จ้ะ
ครับแล้วรู้จักอันนี้ได้ยังไงป้าเบอร์หนึ่งของเราเนี่ย
คนนั้นอ่ะ คุณติ๊กอ่ะ
กิฟ
คุณกิฟอ่ะ
เจ้าหน้าที่การตลาดของเรา
จ้ะ
มาบอกป้ายังไงตอนนั้น
เขามาแนะนำให้ทานยาอันนี้แหละ
รู้จักกันมาก่อนไหม
ไม่เคยรู้จัก
แล้วอยู่มาแนะนำ
จ้ะ
แล้วทำไมถึงกล้าลอง
ก็อยากหาย
อยากหาย
อยากหาย
แล้วลองมาเยอะไหมครับก่อนหน้านี้
ก็กินอย่างเงี้ย3 กล่องแล้ว
ไม่ยี่ห้ออื่นเคยกินมาก่อนไหมก่อนหน้านี้
กินจำไม่ได้กินทั่ว
กินไปทั่วไม่หาย
กินจนตังไม่มีเหลือบ้านแค่เนี้ย
แล้วเจอตัวนี้ลองปรากฏว่าเป็นยังไง
ก็มันดีอ่ะเบาหวานก็ไม่ขึ้น
ครับ
ความดันก็ไม่ขึ้น
อาการที่เป็นอยู่เนี่ยมันทรมานกับการใช้ชีวิตเราไหมฮะ
ทรมานมากเลยลูกเอ้ย
ทรมานมาก
คลานจนขาเนี่ยดำเดินได้ที่ไหน
คลานจนขานี่ดำด้านนะเมื่อกี้ผมแอบเห็นอยู่
ดันด้าน
ก็คือจะไปไหนก็ต้องใช้เข่า
อยู่บนบ้านใช้เข่าแต่ออกนอกบ้านก็ต้องมีไม้
ครับ
สี่ขา
ครับ
ไปโรงพยาบาลก็ได้แชร์ เข็น
ครับ
เดินไม่ได้
ครับ คือแล้วที่บอกว่าเป็นเบาหวานความดันและปวดเข่าเบาหวานความดันที่บอกว่าดีขึ้นเนี่ยดีขึ้นขนาดไหนครับ
ไป ตรวจมาคราวที่แล้วเบาหวานไม่มี
ไม่มี
จ้ะความดันมีน้อย
มีน้อย
จ้ะ
จะเท่าไหร่ครับก่อนที่จะกินเนี่ยมันขึ้นเท่าไหร่ตอนนั้นความดัน
200 กว่า
200 กว่า
อู้เยอะแล้วนะ200
เยอะดิ
ปกติความดันที่เป็นปกติก็คือ100กับ
120นี่อยู่ในค่าปกติ
120ปกติ
นี่มัน200 กว่าแล้วตอนนี้เหลือความดันสูงนิดหน่อย
จ้ะ
แล้วน้ำตาลล่ะครับหายปกติแล้ว
น้ำตาลปกติ
โอ้โหตอนนั้นน้ำตาลเท่าไหร่ครับค่าน้ำตาล
มัน130 135ขึ้นแค่นี้หมอเขาก็บ่นแล้ว หมอขึ้น
แต่ตอนนี้ปกติหมดเลย
จ้ะ
ซึ่งก่อนหน้านั้นกินอะไรก็ไม่เคย
หาย
ไม่เคยหาย
เคยกินมาเยอะไหมฮะสินค้าอื่นๆแต่เราไม่ต้องบอกสินค้าอื่นนะแต่เราบอก
กินหลายอย่าง
กินหลายอย่าง
จ้ะ
เหมือนหนูลองยาเลยป่ะ ใครว่าอะไรเราก็กินหมดแหละ
กินหมดกินหมดบอกเหลือบ้านแค่นี้แหละ
อ๋อคือทุกอื่นอันอื่นขายหมดเลยว่าซื้อยากินหมด เมื่อสุขภาพดีแล้วลูกรุ่นหลานเขาก็หาให้เองแหละเพราะว่ายิ่งเห็น คนที่เรารักเนี่ย ดีขึ้นสุขภาพดีขึ้นลูกหลานก็มีกำลังใจในการที่จะทำงานเนาะ
เขาก็มีความสุขสบายใจไม่ต้องห่วงแม่
มันเป็นสิ่งที่
ก็เนี่ยได้ลูกชายคนเดียวแหละที่อยู่นู่นอยู่ มหาชัยอ่ะ
ลูกชายที่อยู่มหาชัยคอยช่วยเหลือซื้อให้กินอยู่ใช่ไหม
ซื้อยาให้กินไปโรงพยาบาลทีก็หมื่นกว่าหมื่นกว่า
โอ้
เป็นหมื่นเลย
ค่ายา
หมื่น
จ้ะ
แล้วได้ยาหมอมาใช่ไหม
ยาดีกว่าเพื่อนเลยน่ะ
คือรักษาคุณป้าครับรักษากับคุณหมอเนี่ย กินยาหมอโรงพยาบาลนี่มานานหรือยัง
10 กว่าปีแล้ว
10 กว่าปีกินยาหมอโรงพยาบาลเนี่ยมา10 กว่าปี
ไม่เคยดีขึ้นเลยใช่ไหม
ยาเบาหวานก็ได้แต่บรรเทาบรรเทา
มันรักษาที่ปลายเหตุเนาะ
ก็เหมือนแค่บรรเทา
บรรเทา
คุมไว้เฉย
คุมไว้
แค่ไม่ให้มันกำเริบเยอะหนักขึ้นนะแล้วกินนานก็เบาเป็นอะไร ไตวายตาบอด กินยาพวกเนี้ย
ปัญหา นะก็เป็นเรื่องที่ น่าเห็นใจกับคน สมัยนี้
ที่ยังไม่เจอ
ที่ยังไม่เจอกำลังมองหาสินค้าดีๆอยู่นะครับแล้วยิ่งยุคสมัยใหม่มันยุคที่เร่งรีบ
ใช่
คนก็รีบอาหารการกิน
เป็นพิษหมดเลย
ไม่ใช่อะไรเอาตัวเองนี่แหละสมัยก่อนทำงานออฟฟิศก็ ข้าวเหนียวหมูปิ้งประจำ เรื่องราวคุณป้า ฟาอะไรนะ
ฟาติมะ
ก็ รู้แล้วล่ะว่าเขาประทับใจในสินค้าของ บริษัทเรา
รู้สึกไงประทับใจยังไงบ้างกับสินค้าเบอร์หนึ่งของเรา
กินแล้วมันได้ผลนะ
เอาละนะฮะแต่ก่อนอื่นก่อนที่เราจะไปพูดคุยกับนี้ เดี๋ยวตอนนี้เราพักสักครู่ก่อนเนาะ
โอเค
พักสักครู่แล้วค่อยกลับมาพูดคุยกันต่อครับ
เบาหวาน ความดัน ภูมิแพ้อนุมูลอิสระมะเร็ง เจียวกุหลานสายพันธุ์เจเปนิส201 ตราเบอร์หนึ่งช่วยคุณได้ วิจัยโดยดร.นิกรยาอินตา
ไม่ไหวแล้วมันแย่เต็มที่แล้วแน่นมันหายใจไม่ทันมันกินข้าวก็ไม่ได้มันเดินไม่ได้เลยลุกเดินเองได้สบายตอนนี้มันเหนื่อยพอกินมามันก็ค่อยชั่ว
ตอนก่อนที่จะกินความดันป้าขึ้นเท่าไหร่
170
ได้2 กระปุกอะก็รู้สึกดีขึ้น ไม่อึดอัดมันนั่งสบาย แคะหญ้าได้สบายเราไม่ต้องมาแบบนั่งไม่วัดไม่ได้ไงทีแรกก็นั่งไม่ได้อะ
เบอร์หนึ่งสมุนไพรภารกิจแห่งชีวิตเพื่อสุขภาพคุณ ครับเดี๋ยวเรามาพูดคุยกับโต๊ะกับนิสองท่านกันต่อนะครับว่ามีความประทับใจยังไงกับผลิตภัณฑ์สมุนไพรเบอร์หนึ่งของเราบ้างนะครับผมขอย้อนไปที่โต๊ะนิดนึงว่าเมื่อกี้มีอาการปวดเข่าด้วยและปวดมาเป็น10 ปีแล้ว ทีนี้ ตอนนี้ หลังจากที่รับประทานเจลกูหลานเบอร์หนึ่งสมุนไพรเราเนี่ยดีขึ้นยังไงบ้างครับสำหรับหัวเข่า
มันก็ไม่ค่อยปวดนะ
ไม่ค่อยปวดใช่ไหม
ปวดน้อย
ปวดน้อย
ปวดน้อยลง
ครับ
แต่นี่เรายังทานยาอันนี้น้อย เพิ่งจะ3 ชุดเนี่ย
เพิ่งแค่3 ชุดแต่ปวดอะมันเป็น10 ปีถูกไหมครับ
จ้ะ
มันก็เริ่มบรรเทาอาการปวดลงได้แล้ว
จ้ะ
แล้วโต๊ะมั่นใจไหมว่ามันจะดีขึ้นเรื่อย
ๆมั่นใจจ้ะ
เพราะว่ากินอะไรมาก็ไม่เคยดีเหมือนตัวนี้เนาะ
จ้ะ
ครับผมทีนี้มาที่นี้บ้าง นี่รู้จักกับตัวนี้ได้ยังไงครับเบอร์หนึ่ง
โต๊ะแนะนำ
โต๊ะแนะนำ
ตอนนั้นได้มีปัญหาเรื่องสุขภาพอะไรครับ
เวียนหัว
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 เวียนหัวแล้วมีอันอื่นได้ไหม
ปวด
ขา
ปวดเข่า นี่อายุเท่าไหร่แล้วครับเนี่ย
50
ครับ
50 กว่า
ปวดเข่ามันมีอาการวนเวียนหัว
เวียนหัวปวดหัวประจำ
แล้ว
น่าจะมีเกี่ยวกับความดันไม่ไปตรวจความดันพวกนี้บ้าง
เป็นไหมความดัน
ความดันมีไขมัน
มีไขมันเยอะ
ไขมันในเลือดไหม
ไขมันในเลือดนะไปหาหมอบ้างไหมครับ
ไปทุกเดือน
หมอว่าไงมั่ง
ตอนแรกไปวัดความไขมัน200 กว่า
มีไขมัน200 กว่า
กว่านี้กว่าปลายหรือกว่าต้น
กว่า299 ถึงไหม
ลดแล้วเหลือ100 กว่า
อ๋อแต่ก่อน200 กว่า
ไขมันจาก200 กว่าเหลือ100 กว่า100เท่าไหร่จำได้ไหม
140
140ตอนนั้น200เท่าไหร่
200 250
ประมาณ250ใช่ไหม
เยอะนะ
เยอะนะ
เยอะเยอะ
ค่าไขมันสูงประมาณ250แต่หลังจากที่ทานตัวนี้ไปมันเหลือประมาณ100เท่าไหร่140
140
คนลดลงเยอะนะ
โอ้โห
มากกว่าครึ่งอ่ะประมาณครึ่งหนึ่งเนาะ
เกือบครึ่งเลย นะก็ถือว่า กินมานานไหมครับนี้
กินได้2 กล่อง
ที่เรามาคือเป็นห่วงด้วยคือว่ากินยาไปแล้วจะกินถูกหรือเปล่ากินแล้วจะได้ผลขนาดไหนเราก็มาสอบถามมาเยี่ยมเยือน
คือที่เรามาเนี่ยมันคือนโยบายที่เป็นภารกิจแห่งชีวิต
ครับ
ชื่อนโยบายนี้เลย นโยบายนี้คือมาเยี่ยมมาเยือนเพื่อที่จะเอาตัวอย่างของคนที่กินและเห็นผลเนี่ยไปเผยแพร่ให้คนอื่นๆที่ยังเจ็บป่วยทรมานอยู่อยากให้หายเหมือนโต๊ะเหมือนนี้อย่างเงี้ย เขาจะมีความสุขมากเลย
แล้วนี่กินไปแล้วรู้สึกว่าประทับใจในสินค้าไหม
ประทับใจตัวเบา
ตัวเบาคือกินไปแล้วตัวเบาสบายขึ้น
สบายขึ้น
มันมีอาการยังไงบ้างที่กินไปแล้วนอกจากตัวเบา
ตัวเบาก็ไม่ปวดเมื่อย
ที่เวียนหัวเป็นไง
เอาเวียนหัว
มันก็หาย
เวียนหัวหายไปแล้ว
เวียนหัวก็หายเป็นอยู่นานไหมครับเวียนหัวนี้
เป็นปีละ
เป็นอยู่เป็นปี
เคยกินยาอื่นๆไหม
ก็เคยกินอยู่
โรงพยาบาลหรือยาที่เขามาขายทั่วไปก็เคยกิน
เคยกิน
แต่ก็ไม่หาย แต่สินค้าทุกอย่างผมเชื่อนะว่าเขาทำมาดี
อืม
แต่ว่า
เรากินไม่ถูก
ร่างกายแต่ละคนก็จะรับก็แตกต่างกันไปแต่บังเอิญนะฮะไม่ได้มารู้จักผลิตภัณฑ์เจียวกุหลานสายพันธุ์เจแปนิส201นี่ ปรากฏว่ากินแล้วมันถูกกับทั้งสองท่านเลย
จ้ะ
อยู่ในชุมชนเดียวกันกินถูกเราก็เลยเอ้าจับมาคุยกันพร้อมกันเลย
จ้ะ
นะฮะ
ถามนิดนึงใครเตรียมไม่พูดไหมเนี่ย ที่พูดมาทั้งหมดมีใครเตรียมไม่พูดไหม
มีใครบอกให้พูดไหม
ไม่มี
พูดเองเดี๋ยวใครจะมาเตรียมล่ะ
เออ พูดเอง
พูดเอง
พูดเองจากใจเลยใช่ไหมฮ
จ้ะ
ความจริงนะเพราะว่าของ
ะ เราเอาความจริงมาพูด
ความจริงอย่างเดียว
นะฮะอย่าง
มันเป็นยังไงก็พูดไปอย่างนั้นแหละ
หนึ่งพี่น้องมุสลิม
กินไม่หายแล้วจะพูดทำไมอ่ะ กินแล้วดีก็ต้องพูด
คืออย่างหนึ่ง ใช่อย่างหนึ่งพี่น้องมุสลิมเนี่ยคือคำพูดนี่ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญ
สำคัญ
ใช่
นะ
เพราะเขาค่อนข้างเคร่งศาสนา
ดีก็ดีไม่ดีก็บอกว่าไม่ดีนะฮะ
ก็กินมาเยอะแล้วดูว่ากินจะเหลือบ้านแค่นี้แหละ
อ้าว
มีเท่าไหร่ก็ซื้อ
ซื้อไปหมดใคร
ซื้อยาหมด
ใครว่าดีก็เอาใครว่าดีก็เอา
เอาอะไร ใคร เอาอะไรมาเสนอก็เอาหมดเลย
เอาหมดกินหมด
เพื่อความหวังที่เขา
อยากหาย
จะดีขึ้นจะหายสุขภาพจะดีขึ้นความดันเบาหวานมันจะดีขึ้น
จ้า
อยากจะอยู่กับลูกกับหลานไปนานๆเนาะ
จ้าจ้า
เคยกลัวไหมว่าเสี้ยวหนึ่งของชีวิตว่าเราจะไม่ได้อยู่กับลูกกับหลาน
ก็เคยคิดเหมือนกันนะหลานเล็กๆอยู่สองคนเนี่ย
ห่วงไหมห่วงหลานไหม
ก็ห่วงหลานอยู่เนี่ย
ห่วงลูกห่วง
อยู่นอนนึกอยู่ทุกคืนจะตายวันไหนก็ยังไม่รู้
ถ้าเราเป็นอะไรไป
ห่วงหลานสองคนเนี่ยแหละ
ถ้าเราเป็นอะไรไปหลานจะทำยังไงเนาะเราคิดเนาะ
พ่อมันก็ไม่อยู่แม่มันก็ไปทางหนึ่ง
นี่แหละชีวิตของคนเป็นปู่เป็นย่าเป็นแม่เป็นอะไรนี่ความห่วง ความห่วงลูกห่วงหลานไม่มีที่สิ้นสุด
นอนขอเราอยู่ทุกคืนว่าให้ยืดยาวอีกสักหน่อยให้หลาน
ไม่จบ
เนาะ
โตก่อน
ให้หลาน
เอาลองค่อยมาเก็บ
คือแสดงว่าอธิษฐานขอให้มีอายุยืนยาว
ให้ได้ดู
ให้หลานโตอีกหน่อย
ให้ได้ดูหลานเนาะให้ได้ดูแลหลานหน่อยอะไรอย่างนี้
รอถึงค่อยมาเก็บ
อยากอยู่ชื่นชมหลานเนาะ
ใช่ให้เขาโตดูแลตัวเองได้อะไรอย่างนี้
จ้าจ้า จ้าจ้าจ้า
นะ เอาละวันนี้ผมว่าเราพูดคุยกันมา สักระยะหนึ่งเนี่ยเราจะได้เห็นความเปลี่ยนแปลงเลยตั้งแต่เบรกแรก มาจนถึงเบรกที่2เนี่ยนะฮะ ทุกคนผมเชื่อได้เลยว่าแววตาสีหน้าท่าทางเราไม่ได้มานั่งเตรียมกันเพื่อจะเอาใจคุณผู้ชมเพื่อจะมาหลอกคุณผู้ชมถ้าสินค้ามันขายไม่ได้เราก็จบแล้ว
คุณผู้ชมดูสังเกตได้นะว่า
ใช่
โต๊ะกับนี่เนี่ยพูดจริงหรือสร้างภาพ
ใช่
นะ
เอาดูเอาเองแหละ
มันสัมผัสได้
ใช้วิจารณญาณในการรับชม
ครับ
นะครับเองเลยว่าสินค้าเนี่ย
ครับ
มันดียังไง
ทีนี้ก่อนปิดท้ายเนี่ยผมอยากให้นิกับโต๊ะเนี่ย ช่วยพูดให้กับคนที่กำลังชมอยู่ทางบ้านว่า ยังอยากจะลองเนี่ยเอ๊ะมันเป็นยังไงอยากจะฝากอะไรถึงคนที่กำลังเจ็บป่วยอยู่
เอา
ช่วยแนะนำหน่อย
โต๊ะก่อนกันแล้วกันเนาะ
ถ้าลองกินชุดนี้แล้วได้ผลแน่นอนค่ะ
ยืนยันเลยนะ
ลองกิน ได้ผลแน่นอนฉันน่ะกินมาเยอะแล้ว
ครับ
หมดมาเยอะแล้วไม่เคยถูกใจเลย
ครับผม
ไม่ถูกกาที่เราเป็นอยู่เนี่ย
ครับผม
เบาหวานความดันก็ดันขึ้นอยู่ตลอดเวลา
ดันขึ้นอย่างเดียวเลย
ดันขึ้นอย่างเดียวเลย
ครับผม
เกิดมาเพื่อดันอย่างเดียวเลย โอ้โห
แล้วมากินชุดเนี้ยดี
ดี
ครับ
ถูกใจ
กล้าพูดได้
ถูกใจ
จ้ะ
เต็มปากเลยว่าดี
จ้าจ้ะ
นะ
จ้ะ
แล้วนี้บ้าง
นี่ครับมีความประทับใจอะไรกับตัวผลิตภัณฑ์เบอร์หนึ่งของเรา
ดีค่ะประทับใจ
อันนี้เอา
ค่ะ
เกิน
เกิน
กินแล้วสุขภาพดีเอาง่ายๆเนาะ
ค่ะ
ก็คือไม่ปวดหัว
นะครับ
ค่ะ
ไขมันลดลงเป็นครึ่งเลยเนาะจาก 200 กว่าเหลือ140เอง
ครับ ครับผม นะวันนี้เวลาหมดเนาะ
ครับ
จ้ะ
นะครับ
วันนี้ก็ภารกิจแห่งชีวิตของทีมงานพวกเราก็ต้องขอขอบคุณ
ครับขอบคุณ
โต๊ะกับนี้มากๆเลย
ครับ
จ้าสวัสดีจ้ะ
ที่ให้ความรู้เป็นวิทยาทานกับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเนาะ
ค่ะ
ครับ
เป็นประโยชน์มากๆต้องขอบคุณมากเลยนะครับ
ครับ วันนี้เราสองคนครับผมเอกวชิรพล
ครับผมตี้กิติศักดิ์ครับ
ครับต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วเทปหน้า เราค่อยกลับมา
เดี๋ยวไปอีกจุดหนึ่ง
ใช่เทปหน้าเราจะไปจดไปตามติดกันว่าชีวิตของใครสุขภาพใครที่จะน่าติดตามกัน
ซึ่งมีเยอะมากเราไปกันไม่หมดเลย
ใช่ครับสำหรับวันนี้เราก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนเนาะ
นะ เอาเท่าที่ได้ ครับผม
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ คือ
Muhammad is my guide, Muhammad is my teacher, Muhammad my beloved Rasulullah.
คุณสมบัติอาจจะ มันถี่เกิน มันถี่